สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชม5ประตูยาริสมาแล้วครับนิวยาริสปี2015มือเดียวป้ายแดงนะครับ5ประตูครับเครื่อง12เกียร์ออโต้อีโคคาปี2015แท้เลยครับมือเดียวรถสวยไม่เคยชนนะครับนานๆจะมีมานะครับจัดไป4,900นะครับสำหรับการผ่อนผ่อนได้6ปีนะครับ250,000 9,000บาทนะครับรถอยู่ในสภาพที่สวยจัดสภาพงามแบบนี้นะครับนานๆจะมีนะครับรีบพิจารณาจับจองโทรได้ไลน์ได,ได้ติดต่อมาได้เลยครับบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยรถสวยไม่เคยชนนะครับใครที่สนใจอยากได้อีโคคาชอบยาริสโตโยต้ามาแล้วครับรถอยู่ในสภาพที่สวยไม่มีชนนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อมาสวยๆเท่านั้นนะครับไม่แต่งเครื่องแต่งสวยๆมาให้นะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับใช้ไปแล้ว150,000กิโลเมตรโดยประมาณนะครับรถสวยจัดเลยนะครับกับ อีโคคาร์โตโยต้านิวยาริสนะครับเครื่องพันสองปี2015มือเดียวป้ายแดงรถสวยสมบูรณ์มากนะครับสภาพงามเกตเอเกตพรีเมียมจัดไปนะครับ2 5 9 0 0 0าบาทนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยบริการจัดไฟแนนทั่วไทยนะครับนานๆจะมีมานะครับมีมาไม่บ่อยแน่นอนและมาในสภาพที่สวยสมบูรณ์ได้ระดับนี้นะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับภายในเบาะนังสวยๆเซ็นลอกแอร์แบ็กเอเบเอสนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับรถอยู่ในสภาพที่พร้อมขับ พร้อมขายเอกสารครบนะครับใครสนใจอยากได้ใช้งาน t o y ยต้ายารินะครับมาแล้วครับผ่อน4,900โดยประมาณผ่อนได้6ปีนะครับใครที่เข้าใจสนใจอยากได้ t o y ยต้ายาริจัดไปครับจัดไปนานๆจะมีมาให้ชมมาในสาภาพงามๆแบบนี้นั่นแหละครับมีมาไม่บ่อยนะครับขอย้ำอีกรอบว่ามีมาไม่บ่อย สภาพสวยราคาน่าจับจองแน่นอนเช็คเทียบเคียงราคาที่อื่นดูก่อนก็ได้นะครับคันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมแนละความเข้าใจแต่ที่แน่นอนโตโยตา้ายาริสก็รู้กันครับว่าทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวเ,เป็นรถเจ้าตลาดนะครับก็นํามาฝากนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้เลยนะครับรถสวยระดับนี้มาชมมาเช็คนะครับมือเดียวป้ายแดงสภาพงามจัดราคาน่าจับจองผ่อนก็ชิวๆนะครับผ่อนสบายประมาณ5,000นี่แหละครับเพราะว่าเป็นอีโคคาร์เติมแล้วม พันเดียวนะวิ่งได้เกือบเดือนนะครับถ้าไม่ได้ใช้งานจริงจังขนาดขับไกลไกก็ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับกับรถสว,สวยสภาพงามแบบนี้ใครเข้าใจสนใจนะครับกําลังตามหายาริสนะครับ ขอแจ้งอีกรอบนานๆจะมีมาและมาในสาภาพที่สวยจัดสาภาพงามจัดราคาหน้าสนใจมากๆหน้าเดิมท้ายเดิมการันตีไม่เคยชนการันตีไม่เคยชนขอกระซิบอีกหนึ่งรอบไม่เคยชนรถพร้อมมากๆนะครับสําหรับคันนี้เช็คชมดูรถทดลองขับมินบุรีบริการจัดส่งทั่วไทยเครดิตตีนี่รอรับรถได้เลยนะครับรถสาภาพนี้นะครับมีมาฝากนะครับโตโยต้ายาริสปี2 0 1 5มือเดียวป้ายแดงสวยจัดงามจัดดีจัดเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆนะครับทนทานคุ้มค่าประเ สุดๆนะครับกับ Eco ค a r